เฟลป์สว่ายน้ำแข่งฉลามขาว สร้างความเคืองใจให้แฟนๆ หลังจาก Discovery Channel ได้โปรโมทการแข่งขันระหว่างไมเคิล เฟลป์สกับฉลามขาวยักษ์ใหญ่ ผู้ชมทั่วประเทศต่างก็รู้สึกไม่พอใจ เมื่อทราบว่าการแข่งขันทั้งหมดน่ะ เป็นแค่การจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ ในปีนี้ Shark Week ได้เปิดตัว The Great Gold versus The Great White โดยไมเคิลได้สวม wetsuit เลียนแบบผิวของฉลาม เพื่อเพิ่มการลอยตัว ลดแรงเฉื่อย และก็ทำให้เขามี hydrodynamic มากขึ้น นอกจากนี้เขาก็ยังติด monofin ยึดขาเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้เขาดันน้ำได้มากขึ้น ทุกครั้งที่เขาเตะขา หลังออกอากาศผู้ชมหลายรายต่างก็รู้สึกผิดหวังเมื่อรู้ว่า การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่เนี่ย เป็นแค่เพียงการจำลองแบบ ซี จี ไอ ของฉลามขาว Discovery และไมเคิลได้ถูกแฟนๆตำหนิที่ทำให้รู้สึกว่าถูกหลอก ไมเคิลเองได้ใช้ Facebook Live ราวหนึ่งชั่วโมงเพื่อปกป้องรายการ โดยบอกว่าการโฆษณาและการให้สัมภาษณ์ของเขาได้ระบุอย่างชัดเจนแล้วว่า เขาจะไม่ลงน้ำไปแข่งกับฉลามตัวจริง ทางรายการได้ให้ไมเคิลแข่งกับ ซี จี ไอ ฉลามสีเทาและฉลามหัวค้อน ในการว่ายน้ำ ห้าสิบ เมตร โดยไมเคิลแตะเส้นชัยเป็นอันดับสอง ด้วยเวลา สิบแปดจุดเจ็ด วินาที เร็วกว่าฉลามสีเทา ศูนย์จุดสอง วินาที แต่ช้ากว่าฉลามหัวค้อน สำหรับ main event ไมเคิลว่ายน้ำ หนึ่งร้อย เมตร ด้วยเวลา สามสิบหกจุดหนึ่ง วินาที ช้ากว่า ซี จี ไอ ฉลามขาวราว สอง วินาที ถึงจะสนุก แต่ Discovery คงจะถูกจดจำว่าเป็น channel ที่ร่วมมือกับแชมป์มาหลอกลวงแฟนๆ ไปอีกนานเลยละเนาะ